เล่าไปเรื่อย เสือสมิง อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตาแล สมัยที่แกเกษียณอายุราชการใหม่ๆ ตอนนั้นแกเป็นข้าราชการป่าไม้ประจำอำเภอบ้านโพน จังหวัดมุกดาหาร ติดชายแดนลาว แกอยู่มาจนปลดเกษียณด้วยวัย 60 ปี แต่คนอย่างตาแลไม่ใช่คนที่ชอบอยู่บ้านเฉยๆ แกก็เลยใช้เวลาที่เหลือหลังเกษียณเป็นพราน ท่องไปในผืนป่าทางภาคตะวันออก ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแกเอง แกเป็นคนรักป่ามาตั้งแต่หนุ่มๆ เพราะโตมากับป่า รู้ทางลัด ทางเสือ ทางคน รู้แม้กระทั่งฤดูกาลของสัตว์ เครื่องรางของขลังก็สะสมมาตั้งแต่สมัยบวชเรียน ทั้งเขี้ยวหมูตัน ตะกรุดเก้ากษัตริย์ ผ้ายันต์หลวงปู่เขียนเป็นต้น ในย่ามผ้าขาวม้าขาดรุ่ยที่แกสะพายติดตัว มีมีดหมอลงอาคมเล่มหนึ่งของอาจารย์ล่า ฆราวาสขมังเวทแถบวัดโพธิ์ชัย แกนับถือมาก มีดนี่ อาจารย์ว่าแทงผี แทงสมิง แทงปีศาจได้ แกเคยพูดกับหลานชายตอนเล่าเรื่องในวงเล่า อย่าโม้หลายเด้ออาแล ไอ้แป๋ง หลานชายหัวแข็ง หัวเราะ มีดน่ะ มันไว้ผ่าหมาก บ่แม่นผ่าเสือ ตาแลไม่โกรธ เพียงยิ้มบางๆ หยิบมีดออกมาให้ดูช้าๆ ลำแสงสะท้อนใบมีดเป็นสีรุ้งแวววับ แกเข้าไปในป่าครั้งล่าสุดในช่วงบ่ายวันหนึ่ง หลังจากพายุฤดูร้อนพัดผ่าน ทำให้ป่าสะอาด มองเห็นรอยเท้าชัดเจน ตาแลมุ่งหน้าเข้าไปในเขตป่าดงบังลึก ห่างจากหมู่บ้านร่วม 10 กิโลเมตร พื้นที่นี้มีทั้งป่าดิบและปงดิน มีสัตว์ป่าเยอะ เช่นหมูป่า เก้ง กวาง แกเดินเรื่อยๆ ผ่านลำห้วยกุดรัง ใช้เวลาราว 2 ชั่วโมงก็ถึงโขดหินใกล้หนองน้ำเล็กๆ ซึ่งมีห้างไม้อยู่เดิมจากพรานรุ่นก่อน พอผูกห้างเสร็จก็หยิบกระบอกไม้ไผ่ เตรียมจะไปกรอกน้ำไว้ดื่ม แต่แล้วแกก็ชะงัก ตาแลหรี่ตามองเห็นร่างผอมสูงของพระธุดงค์ชรารูปหนึ่ง เดินออกมาจากแนวป่าด้านตะวันตก พระท่านคล้ายเดินอย่างช้าๆ เหมือนเหนื่อยล้า ท่านหยุดใต้ต้นมะค่าใหญ่ เตรียมปักกลด ด้วยความนับถือในสมณเพศ ตาแลรีบปีนลงจากห้าง เดินเข้าไปกราบทักทาย พระท่านหันมาด้วยสายตานิ่งเฉย ไม่พูดไม่จา ร่างผอมจนโครงกระดูกเห็นชัด ใบหน้าซูบซีดคล้ายคนขาดสารอาหาร สวัสดีครับหลวงพ่อ มากรุงป่าทางนี้นานหรือยังครับ ตาแลถามเสียงเรียบ พระท่านไม่ตอบ แต่ค่อยๆ หยิบย่ามผ้าขาวขึ้นมาจากพื้น จากนั้นก็ล้วงมือเข้าไปในย่าม และนั่นเองที่ตาแลเห็นชัดกับตา มือที่โผล่ออกมานั้นไม่ใช่มือคน แต่เป็นตีนเสือสีเหลืองอ่อน มีขนหยาบกร้าน กรงเล็บยาวงองน่ากลัว พระตนนี้บ่แม่นพระแล้ว สมิง ตาแลใจหายวาบ เขาค่อยๆ ถอยกรูดโดยพนมมือขึ้นไว้ สติยังพอมีอยู่บ้าง แต่ทันทีที่พระเงยหน้าขึ้นตาแลก็ตัดสินใจเด็ดขาด คว้าปืนเดิมที่พาดหลังขึ้นมาอย่างไว สับไกทันที ปั้ง กระสุนพุ่งเข้าเต็มหน้าผากพระธุดงค์ ร่างนั้นหงายหลังร้องเสียงโฮก ลั่นป่าทั้งป่า ก่อนจะกลายร่างต่อหน้าต่อตา มันไม่ใช่พระ ไม่ใช่คน แต่คือเสือโคร่งลายพาดกลอน ตัวผอมโซ เหมือนเสืออดอยากที่หนีจากนรกมา ตาแลยืนตัวสั่น หอบหายใจหนัก มือจับปืนแน่น เสียงร้องโฮกของมันสะเทือนใจทั้งป่า ก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนหายไปในพงหญ้า ตาแลไม่กล้าตาม ไม่กล้าแม้แต่จะขยับเท้า เวรเอ้ย มาผูกห้างแท้ๆ ดันเจอเสือสมิง แกสบถเบาๆ แต่ดี มันบ่กล้าทำหยังกู คงเพราะของดี เขารีบเดินไปที่บึงกรอกน้ำแล้วกลับขึ้นห้างทันที ท้องฟ้าเริ่มมืดลง เสียงนกเสียงสัตว์เงียบกริบ ไม่แม้แต่เสียงจิ้งหรีด ใจของพรานชราหนักอึ้ง ทั้งคืนแกไม่ได้นอนสนิท สะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลม เสียงกิ่งไม้ไหว แต่จนถึงเช้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่สัตว์มาให้ล่า ตาแลลงจากห้างในรุ่งเช้า ตั้งใจจะเดินลัดเลาะแถวโป่ง เผื่อจะได้ล่าเก้งหรือหมูสักตัวเป็นเสบียง แกเดินไปเรื่อยๆ ข้ามลำห้วย ผ่านดงไผ่ ถึงลานโล่งที่เป็นโป่งดินแดง เงียบ แต่แล้วก็มีกลุ่มหมูป่าแม่ลูกอ่อนพาลูกสามตัวลงมาเล็มโปงอย่างระวัง ตาแลไม่ยิง ด้วยจรรยาบรรณที่ยึดมั่นว่า สัตว์เล็กแม่ลูกไม่ยิง แม่หมูป่าผู้นี้ขยันเลี้ยงลูกแท้ ให้มันรอดก่อนเถอะ แกพึมพำคนเดียว ขณะกำลังจะหันหลังกลับ สัตว์ทั้งหมดในโปงก็พากันแตกตื่น หมูป่ากระโจนหนี พุ่งเข้าพุ่มไม้ หายวับ ตาแลคิดว่าเพราะกลิ่นตัวเอง แต่ก่อนที่เขาจะขยับ เงาดำพุ่งเข้าใส่จากด้านหลัง เสียงกรงเล็บกรีดอากาศดังฟึบ คมเขี้ยวกระชากเข้าที่ไหล่และลำคอ เสียงแกร่งดังตึบ ตาแลเซทหารลงจากโขดหิน3 เมตร แต่น่าแปลก เขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่มีแม้แต่รอยเลือด เขาหอบหายใจก่อนจะเห็นว่าเจ้าเสือสมิงตัวเดิมนั่นเอง ที่กำลังโถมเข้ามา ตาแลไม่มีเวลาให้ลังเล เขาพลิกตัวหลบฟัดกับเสือทันที แม้อายุ 60 ปี แต่ด้วยความคล่องตัว ประสบการณ์และเครื่องรางของขลัง เขาสามารถยันตัวขึ้นได้ เอ็งมาผิดคนแล้วไอ้สมิงเอ๋ย ตาแลควักมีดอาคมจากย่าม แทงซ้ำเข้าท้องเสือ สมิงร้องโฮกดิ้นเร่า มันสะบัดตัวหนี หอบหายใจ เหมือนจะขาดใจ ตาแลไม่ยั้งก้าวตาม ยิงซ้ำอีกสามนัด เสียงดังปั้ง ปั้ง ปั้ง เสือสมิงค่อยๆ ล้มลง นอนแน่นนิ่งจมกองเลือด ตาแลยืนหอบอยู่พักใหญ่ ก่อนจะพูดเสียงแผ่ว อย่าได้กลับมาอีกเลย กูขอให้มึงไปเกิดในภพภูมิที่ดี แล้วเขาก็เดินกลับขึ้นห้างอย่างอ่อนแรง ร่างนิบเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ แกไม่กล้าเอาชิ้นส่วนเสือไปทำเครื่องราง เพราะกลัวอาถรรพ์จะย้อนกลับมา พักอยู่บนห้างอีกคืน และเช้ารุ่งขึ้นก็รีบเก็บข้าวของเดินทางกลับหมู่บ้านทันที เสียงขู่คำรามของเสือสมิง ดังสะท้อนทั่วผืนป่า ราวกับภูตผีที่ร่ำไห้ด้วยความเคียดแค้น เสียงกระสุนสุดท้ายจากปืนยาวของพรานยงแหวกผ่านอากาศไปอย่างแม่นยำ พุ่งเข้าสู่หว่างคิ้วของสัตว์ร้ายที่เคยเป็นทั้งเพื่อนบ้านและเพื่อนชีวิตของเขา อิน ร่างของมันทรุดลงช้าๆ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ร่วงหล่นผ่านช่องไม้ใหญ่ เลือดสีคล้ำไหลรินลงเปื้อนผืนดิน กลิ่นสาบแรงกล้าของวิญญาณและคำสาปแช่งที่สะสมมาเนิ่นนาน ถูกปลดปล่อยออกไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของมัน พรานยงยืนนิ่ง เขาไม่ได้ดีใจ ไม่ได้ร้องไชโย ไม่มีแม้แต่น้ำตา มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามไร้คำตอบ อิน มึงไปทำอิหยังกับชีวิตตัวเองวะ เขาพึมพำเหมือนพูดกับดิน หลังจากวันนั้นหมู่บ้านเงียบสงบ ไม่มีเสียงหวีดร้องยามค่ำคืน ไม่มีรอยเท้าเสือบนทางดิน แต่ในใจของพรานยงกลับไม่เคยสงบลงเลย เขาเฝ้ามองปืนกระบอกเดิมที่แขวนไว้เหนือประตูทุกวัน มันไม่ใช่อาวุธของพรานธรรมดา แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้ง เราอาจต้องฆ่าสิ่งที่เรารัก เพื่อปกป้องสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แม่ของอินย้ายออกจากหมู่บ้านไปในเดือนถัดมา ทิ้งบ้านหลังเก่าที่อินเคยนอนเล่นหน้าชานไว้ให้หญ้าปกคลุม พรานยงไม่วันลืมเสียงหัวเราะในวัยเด็กของเขากับอิน ที่เคยวิ่งเล่นกันข้างลำห้วย เสียงที่ตอนนี้มีแต่เสียงลมเท่านั้นที่เลียนแบบได้ วันหนึ่ง ขณะพรานยงเดินไปยังลำห้วยเพื่อหาปลามื้อเย็น เขาเห็นลูกเสือสองตัวซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ สายตาของมันไม่ดุร้าย แต่เต็มไปด้วยความกลัวและสับสน มันคงเป็นลูกของอิน เขายืนนิ่ง ไม่ยกปืน ไม่เคลื่อนไหว ไปเถอะลูกเอ้ย อย่ากลับมาแบบพ่อมึงเลย เขาพึมพำแล้วเดินจากไปช้าๆ ทิ้งรอยเท้าไว้บนดินเปียกที่สายฝนเพิ่งจะพรมผ่าน ฟ้าครามในฤดูแล้งนั้นดูเงียบเกินไป ไม่มีเสียงเสือคำรามอีกแล้ว แต่ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง ป่าหลังหมู่บ้านยังคงส่งเสียงแปลกประหลาดมาเสมอ บ้างว่าเป็นลม บ้างว่าเป็นนกเค้า บ้างว่าเป็นเสียงเพื่อนเก่าที่ยังวนเวียนอยู่นั้นไม่ไปไหน และพรานยงก็ยังคงนั่งเหงาอยู่หน้าชานบ้าน มองไปที่ป่าลึกและฟังเสียงนั้นอย่างเงียบงัน
ไว้พบกันใหม่ <laughs>